สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู้ผู้โซนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็ บ่ได้เกี่ยวเขาครับพี่น้องครับ ฟ้าฝน ตกลงมาครับ เอารถออกไปเกี่ยว ได้สองไฮครับพี่น้องได้กลับมา ฝนตกครับก็ถือโอกาสพักผ่อนไปนำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง รถเกี่ยวมือสองนะครับ มีอ้ายท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นสอบถามเข้ามานะครับ ว่า ซื้อรถเกี่ยวมือสองมานะครับ มันเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นถามมาสามข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เพิ่นว่า มันได้ซ่อมดูบ่เพิ่นว่านะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ เกี่ยวได้จักไรแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่สาม รายได้เป็นจั่งใดรายได้ดีบ่นะครับ สามข้อนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมา ตอบให้ฟังนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนสิไปเว้าเรื่อง ปัญหาของรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมสิ ให้เบิ่ง ขาแต่นะครับ ขาแต่มีอ้ายท่านหนึ่งเพิ่นขอมา โดนเติบแล้วครับ เพิ่นว่าอยากเบิ่งขาแต่นะครับ ว่าเฮ็ดแนวใดนะครับ เพราะว่าผมสิอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ผมก็สิให้เบิ่งอยู่ใน คลิปนี้ไปเลยนะครับ ขาแต่นะครับก็ เฮ็ดบ่ยากครับ เฮาหาตำแหน่งที่เฮาสิติดซะก่อนนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งของน็อตนะครับ ผม ยึดใส่น็อตตัวเก่าตัวนี้นะครับเฮ็ดขาจับไว้นะครับ แล้วก็ผมสิต่อเหล็กออกมานะครับ เพื่อสิมายึดกับ ขาตัวนี้นะครับ เพราะว่าแต่ตัวนี้มันเป็นแต่แต่ยาวนะครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ตัวนี้ก็เป็น เป็นสวิตช์เปิดปั๊มลมนะครับ ครับ ครับปั๊มลมก็เป็นบ่แม่นแบบออโต้นะครับ เป็นแบบ ธรรมดานะครับ อันนี้คือปั๊มลมครับ เอามาเว้าเรื่อง ข้อแรกครับ ซื้อรถเกี่ยวมือสองมาแล้วได้ซ่อมดูบ่นะครับ ตอบนะครับ ซ่อมดูครับ ซ่อมดูครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะปีแรกนะครับที่ ผมซื้อมานี่ เฮาสิบ่ฮู้ ปัญหาของรถเลยนะครับ ปีแรกนี่ ปัญหานี่เทิงพันเทิงแค้นเทิง สารพัดอย่างเลยครับ ปีแรกนี่ แล้วก็ผมก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ เกี่ยวกับ การใช้รถเกี่ยวพอปานใดนะครับ ผมเคยเบิ่งแต่เขาขับซื่อๆนะครับ ผมก็เลยจับปัญหาบ่ถูกนะครับ ปีแรกผมก็เป็นการศึกษานะครับ ซ่อมเกือบซุมื้อครับพี่น้องปีแรกนะเพราะว่าเราบ่ฮู้ปัญหาของรถและเราก็บ่มีความรู้เรื่องรถเกี่ยวนำ พอมาปีนี้นะครับ ผมเริ่มจับปัญหาได้ รู้จักว่า หม้องใดมันเสีย มันพันญ้อนอิหยังมันแค้นญ้อนอิหยังนะครับ ผมก็เลยบ่มีปัญหาในในเรื่องนั้นอีกแล้วนะครับ ปีสองนี่ก็ บ่ค่อยได้ซ่อมครับ ซ่อมเนี่ยก็สิเป็นพวกโซ่ขาดนะครับ โซ่โซ่ออเกอร์โซ่ล้อโน้มขาดดูนะครับ แล้วก็ ปัญหาซ่อม ที่ปวดหัวอีหลีของผมก็คือปีนี้ก็คือ ลูกล้อนเลอนะครับ มันสิหลุดนะครับ มันสิ หลุดดูครับ เกือบซุมื้อนะครับ อาทิตย์อาทิตย์นั้นนะครับ สาเหตุมันก็น่าสิมาจากผมเปลี่ยนเป็น ลูกปืนนี่ สามตับนะครับ เปลี่ยนเป็นสามตับแล้วผมผมก็บ่ได้ศึกษาว่า มันมันเปลี่ยนแล้วมัน เฮ็ดจั่งใดมันสิถูกต้องนะครับ วิธีที่ถูกต้องของมันผมก็บ่ได้ศึกษานะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดปัญหานะครับ อันนี้ก็บ่โทษไผนะครับ โทษเจ้าของนะครับ บัดเทื่อนี้ผมก็เลยกลับมาเปลี่ยนใส่เป็นลูกปืนสองตับคือเก่าก็ บ่ได้มีปัญหาครับ อาจสิโยกสิหยังแหน่แต่ก็ยัง ยังใส่ได้ดีอยู่ครับ มันมันบ่มันบ่หลุดออกคือแบบสามตับนะครับ บัดเทื่อนี่ ซ่อมนะครับ ปีนี้ก็สิมีซ่อมหนักๆก็คือเปลี่ยนราวตู้นวดนะครับ มันขาด ครับซ่อมหนักๆแหน่ก็ ปีนี้ก็บ่มี บ่ได้ซ่อมหยังหลายพอปานใดครับ ที่ปัญหาจุกจิกก็พวกนี้แหละครับ พวกโซ่พวกหยังแหละมันขาด แต่ว่าปีแรกนี่หนักครับ ซ่อมหนักเลย บัดเทื่อนี้ก็สิแนะนำพี่น้องอีกจักน้อยครับ
ได้เด้อ
คัน
ผมอันขอขออนุญาตนะครับ
พี่
ไอไปเอาเข้า
ครับผม ไปเอาเขา
อุ้มนึงเอาใช้รถนี่ละมันเสียน้ำเลยตอนนี้
เอาอยู่ใส่ครับ
อยู่หน้าผมเนี่ยครับ
โอ้เอาเชิญครับเชิญเชิญ
ไปนะหมอ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
ไปเชิญเชิญขนาดครับ
ครับถ่ายคลิปอยู่
ตัด อี พี หน้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
อี พี นี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
เอา เอาง่ายๆแบบนี้บ่ไปก่อนไปก่อน ให้ถ่ายให้พี่น้องให้มันจบซะก่อนนี่ ครับเสียโศกเสียโศกโคกศรีนะครับ เพิ่นกะเป็นนายหน้า หางานให้นะครับเป็นทั้งหมู่ทั้งพวกนะครับเป็นสุอย่าง นะครับ เว้าเรื่อง เรื่องซ่อมนะครับเรื่องซ่อมจบไปแล้วนะครับสรุปว่า ซ่อมหลายครับ แต่ว่าเฮาเฮามีรถเนี่ยเฮาก็ต้อง ซ่อมเป็นแน่นะครับ สิแนะนำอีกจักอย่างนะครับในการไปซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับ ก็บ่อยากให้พี่น้องนะครับ
พาเจ้าเอาไปนั่งในเพื่อนผม
ครับครับ ก็คันสิไปซื้อมือสองอีหลีนะครับก็บ่อยากให้ พี่น้องนะครับเอาเอารถที่มัน มันเก่าหลายนะครับ สำหรับสำหรับคนที่บ่เคยมีรถนะครับ ส่วนคนที่เพิ่นมีรถอยู่แล้วนะครับเพิ่นซ่อมเก่ง เพิ่นก็อาจสิเอารถเก่าๆเนี่ยก็ได้นะครับราคาถูกๆเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้องนะครับบางคน บ่บ่ทันเคยมีรถจักเทื่อนะครับบ่ทันเคยใช้นะครับ ก็บ่แต่ว่าสิไปซื้อรถใหม่ก็บ่มีเงินนะครับถ้าเกิดเอาไปดาวน์มันก็สิได้ผ่อนนะครับ ก็เลยอยากซื้อรถมือสองให้มันจบ ก็ แนะนำว่าให้เอารถที่ อายุการใช้งานมันน้อยปีนะครับอย่าให้มันเกินห้าปี เพราะว่าถ้าเกิดมันเกินห้าปีนี่ รถนี่รถเกี่ยวเนี่ยมันสิเป็นรถใช้งานหนักครับอุปกรณ์ต่างๆนี่มันสิหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับในการทำงานของมัน พอมันใส่มาหลายปีแล้วชิ้นส่วนต่างๆที่มันหมุนมันขยับนี่มันมันสิสึกหรอนะครับ พอมันสึกหรอแล้ว พอมันสึกหรอแล้วมันก็ เฮาเอามาใช้งานนะครับ มันก็สิ เฮ็ดให้เฮาได้ซ่อมดูนะครับเพราะว่าตัวรถมันผ่านการใช้งานมาหลายแล้ว นะครับแนะนำเพียงเท่านี้ซะก่อนครับ ถ้าเกิด อยากรู้ลึกอีหลีนะครับก็ จังค่อยโทรสอบถามก็ได้นะครับ นะครับเบอร์โทรก็ติดอยู่ ข้างรถครับ บ่มีปัญหาอิหยังก็โทรมาเล่นมาอิหยังนำก็ได้ครับ โทรมาเว้าปัญหาสู่ฟังก็ได้นะครับ บัดเทื่อนี่ตอบคำถามที่สองครับพี่น้องครับ คำถามที่สองนี่ เกี่ยวได้จักไรปีนี้นะครับ ปีนี้รถคันนี้นะครับเกี่ยวได้ เจ็ดร้อยไร่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทัน จบฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของท้ายฤดูกาลแล้วล่ะ เป็นช่วงงานเก็บครับงานใหญ่บ่ค่อยมีมันสิมีงานประมาณ สามสี่ไร่นะครับ แต่ละหม่องแล้วเราก็ได้ย้ายรถนะครับ งานใหญ่ก็บ่ยังมีปานใด ส่วนคันนี้นะครับคันนี้เป็น เป็นรถเพิ่นออกป้ายแดงมานะครับสภาพเพิ่นก็ยังดีอยู่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ซ่อมบ่ค่อยได้เสียนะครับเพิ่นได้เก้าร้อยไร่ครับคันนี้ ส่วนของผมนะครับ ส่วนของผมนี่ รถมันซ่อมดูครับมันเสียดู มันก็เลย ได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณเจ็ดร้อยไร่นะครับ อ่าคำถามที่สามนะครับ คำถามที่สาม เพิ่นถามว่ารายได้ดีบ่นะครับ ก็ ตอบตรงๆนะครับอาชีพรถเกี่ยวข้าวนี่รายได้ดีครับ แต่ว่า มันมีน้อยมื้อครับพี่น้องครับ ปีหนึ่งนี่บางพื้นที่นี่ เพิ่นอาจสิเกี่ยวประมาณยี่สิบมื้อข้าวก็หมดนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมมื้อแรกที่ลงเกี่ยวของปีนี้ก็คือ วันที่สี่เอ้ยเอ่อวันที่สิบสี่กันยาครับ ที่ลงเกี่ยวมื้อแรกนะครับ จนเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองเดือน ประมาณสองเดือนแล้วครับ ที่ที่เกี่ยวข้าวมานะครับ แต่ว่าระยะเวลาสองเดือนกว่าเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้าวมันก็บ่ได้ว่าเฮาสิได้เกี่ยว เกี่ยวหลายตลอดนะครับบางมื้อก็สองไร่บางมื้อก็ห้าไร่นะครับบางมื้อก็ดีแน่ก็สิบไร่นะครับ มันก็สิมีช่วงที่ว่าข้าวมันหลายๆก็อาจสิได้ สิบแปดไร่ยี่สิบไร่เนี่ยนะครับ นี่ครับอยู่อยู่บ้านผมมันสิเป็นแนวนี้นะครับมันก็เลยเฮ็ด ให้ระยะเวลาในการเกี่ยวข้าวนี่ มันหลายแน่นะครับเพราะว่าข้าวนี่มันเป็น ข้าวหลายช่วงนะครับ ข้าวสิหลายช่วงนะมันเป็นข้าวสามช่วงนะครับ ก็เลยได้เกี่ยวหลายแน่ เว้าถึง รายได้ รายได้เนาะครับเนาะ รายได้ช่วง แรกๆนะครับช่วงเกี่ยวข้าวดอนะครับ ข้าวเพิ่นนี่สิบ่งามนะครับแล้วก็รถนี่สิ พากันแย่งงานกันหลายนะครับเฮาสิได้ไปถามเฮาสิไปถามเกี่ยวนะครับช่วงแรกนี่ มันก็มีการลดราคา ใส่กันนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างอยากเกี่ยวนะครับ ก็เกี่ยวไร่ละหกร้อยนะครับช่วงแรกเพราะว่าข้าวมันน้อยแต่ว่ารถมันหลายนะครับ เกี่ยวช่วงนั้นก็เงินก็แทบสิบ่เหลือนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าน้ำมงน้ำมันนะครับแต่ว่า เห็นเพิ่นเกี่ยวมันก็ต้องอยากเกี่ยวนะครับ บางเทื่อนี่มันสิมาได้อีหลีก็คือช่วงช่วงข้าวกลางนะครับ ข้าวกลางนี่ข้าวมันสิหลายแต่ว่ารถมันสิบ่พอกันเพิ่นสิเริ่ม หารถเองแล้วครับบัดนี้ เจ้าของนาสิเป็นคนมาหารถ เฮาก็สามารถดึงราคาขึ้นได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับช่วง ช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเฮาสิดึงราคาได้หลายเพราะว่า ข้าวมันก็เริ่มเหลือน้อย คนเพิ่นก็อยากเกี่ยวเพิ่นก็หารถหลาย นี่ครับ ส่วนรายได้นะครับ ที่ผมเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิด เขาเฮาเอ่อถ้าเกิดเฮาไปเกี่ยวเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเฮาสมมติว่าเฮาได้หมื่นหนึ่งนี่ เขาเฮานี่เอ่อเอ่อเงินเงินเฮานี่ครับ เงินเฮานี่ หลังจากหักซุอย่างหักค่าน้ำมันน้ำมันค่าลูกน้อง ค่าเหล้าค่ากินค่าอยู่ ซุอย่างแหละครับ มันสิเหลืออยู่สี่พันนะครับ สี่พันนี่ ส่วนที่ยังบ่ทันได้หักก็คือ อะไรครับพี่น้อง อะไรนี่ก็ยังรวมอยู่ในโตเงินสี่พันของเฮานี่แหละครับพี่น้อง ถ้ามื้อใดบ่ได้ซ่อมนี่เฮาก็สิเหลือสี่พันเต็มๆถ้าเกิดมันได้ซ่อมสี่พันเฮามันก็สิลดลงอีกครับ นี่ครับอาชีพรถเกี่ยวนะครับ ก็สรุปนะครับ สรุปว่าดีครับดี แต่ว่าเฮาก็ควรสิ มีอาชีพอย่างอื่นไว้นำครับ ก็ตอบคำถามของ อ้ายนะครับ อาจสิบ่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันเป็นการ เว้าสดๆครับมันบ่ได้เตรียมมานะครับ มันอาจสิบ่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อันใดที่มันผิดพลาดไปนะครับถึงหรือว่ามันบ่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณสำหรับการตั้งคำถามนะครับ คันแม่นมันมีคำถามมาผมก็สิได้มีคลิปมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ บางเทื่อก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาคลิปอิหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ พอดีมีคำถามมา ก็เลยได้เฮ็ดคลิปนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามก็แล้วกันครับ เอาสำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่เพิ่นมีรถเกี่ยวนะครับ ก่อนเฮานะครับ แล้วก็เพิ่นก็เก่งแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนของผมนะครับก็สิเป็น คลิปนะครับที่ว่า ซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับอันที่อันอันไหนที่เฮา พอแก้ปัญหาเองได้นะครับ ผมก็สิเอามาถ่ายให้เบิ่งนะครับเป็นเป็นคลิปที่ว่า บ่ได้เก่งลึกซึ้งอิหยังถึงขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นบ่ฮู้ก็มีนะครับ ก็ผมก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเอาไว้ จังเช่นพวกเปลี่ยนลูกปืนล้อนเลออิหยังหมู่นี้ครับเปลี่ยน แท็กเปลี่ยน อ่าล้อนำหลังเปลี่ยน อันนี้พวกนี้แหละครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนหยังนี่นะครับเป็น เป็น เป็นการซ่อมแบบพื้นพื้นพื้นนะครับแบบ แบบซ่อมหน้างานนะครับ ส่วนงานที่มัน ซ่อมใหญ่ๆนี่ครับเฮาเฮากับ ผมก็บ่สามารถสิไปซ่อมได้นะครับ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีความรู้เรื่องพวกนั้น เราซ่อมได้แค่ แค่ซ่อมแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ก็ ก็ดีแล้วครับ พี่น้องส่ำนี้แหละ มันบ่มันบ่มีหยังหลายดอกครับ ถ้าเกิดเรามีรถ รถเกี่ยวมาเองนะครับ เดี๋ยวมันสิรู้เองมันดอกครับ อันใดที่มัน มันเป็นเป็นงานหนักๆนี่เราก็ ให้ร้านซ่อมเพิ่นซ่อมให้ซะ ส่วนเรานี่เราก็ให้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นก็พอแล้วครับ เราบ่ต้องไปรู้อิหยังลึกซึ้งถึงขนาดนั้นดอก คันเรารู้เราเก่งปานพู้นแล้วเราก็ บ่ได้มา รับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วครับเราก็ได้ ไปเปิดร้านซ่อมพู้นแหล้ว ถ้าเกิดเรารู้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแค่พื้นๆมันก็พอแล้วครับ พี่น้องสำหรับ ผู้ที่ อยากมีรถเกี่ยวใหม่นะครับ อยากมีรถมือสองนะครับ แต่กี้ผมก็บ่ได้รู้อิหยัง ผมก็ซื้อมาแล้วก็ จะค่อยมาเรียนรู้เอาทีหลังนี่แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังบางอย่างก็บ่ทันรู้นะครับ เพราะว่าเรามันก็บ่ได้เจอสุขทุกปัญหานะครับ มันก็รู้เฉพาะที่เราเจอมานะครับ อันใดที่เราเคยเปลี่ยนเราก็รู้ อันใดที่เรายังบ่เคยซ่อมก็บ่ทันรู้ นะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ อาจสิบ่ถูก หมดซุอย่างนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ อาจสิผิดพลาด ไปบ้างนะครับ ก็ต้องขอฝาก พี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เพื่อสิได้ เฮ็ดคลิป ดีๆนะครับ คือมันบ่ดีก็เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ส่วนเรื่อง การซ่อมการอันนี้นี่ผมก็สิ คอยอัดคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ พี่น้องนะครับ ผู้ที่เพิ่นบ่ฮู้นะครับ ให้เพิ่นเข้ามาศึกษานะครับ ศึกษาแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการซ่อมรถของเพิ่นนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับ พี่น้องครับ มีปัญหาอิหยังก็จั่งค่อย สอบถามนะครับ จั่งค่อยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็สิได้เฮ็ดเป็นคลิปให้นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ